ซูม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  หิวแล้ว <laughs> โอ้โหมึงตื่นอย่างเร็วเลยนะไอ้ก้อน อยากกินสุกี้
เราไปกินกัน ไปจะพาไปกิน
หิวอ่ะ
ขออนุญาตกินข้าวกันนะครับ บ๊ายบาย
คลิปนี้ไม่ใช่คลิปการรีวิวอาหารอะไรอย่างใด คือคลิปที่จะพาไปกิน เอ้ย ที่จะถ่ายอะไร เอาใหม่ <laughs> คลิปนี้ไม่ใช่คลิปการรีวิวร้านเด็กร้านดังร้านอะไรทั้งสิ้นจะเป็นการพาไปกินร้านที่เราชอบ
อาร์ต
การกินโชว์นั่นเองไปเจอกันที่บางลำพู ถึงแล้วนะคะร้านสุกี้ที่เราคุ้นเคยนี่ตรงนี้
ไม่ไม่ร้านนี้ร้านยำ
ฮะ
ร้านยำ
ยำอะไร
ยำขนมจีนนู่นร้านโน้น ยำขนมจีนนู่นร้านโน้น
ก็เป็นร้านที่เราชอบนะคะ แล้วก็มากินบ่อยๆ อยู่ตรงแยกบางลำพูนั่นแหละเนี่ยนี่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 เนี่ยเออเดี๋ยวเราอาหารมากัน มาแล้ว ขอบคุณค่ะ เป็นไง
นี่กูด
very good น้ำจิ้มเขาแบบแซ่บมากทุกคน ไม่รู้จะบอกบอกไม่ถูกบอกรสชาติไม่ถูกแต่ว่าชอบมาก
ต้องมาลอง
ซูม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  ซูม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 จิ้ม ยั่วจ้า เป็นไงคะ
อร่อย
นี่นี่จ้า อืม อืมขอบขอบนี่คือแบบทีเด็ดอะ เนี่ยเธอรู้เปล่า หัวกุ้งเนี่ยของดีเนี่ย ไม่ยอมกินดูดิทุกคน
ไม่ชอบ
พลาดและพลาดและเด็กไม่ยอมกินหัวกุ้ง อร่อยนะ
โคตรอร่อย
เวอร์มากน่า
ไม่เวอร์จริงๆลองมากินได้
อืม นี่คือผลงานของ คนอร่อย นี่ ถ้าใครอยากมากินก็ราคาไม่แพงนะคะ ตามนี้เลยไก่หมูหกสิบแล้วก็กุ้ง เอาราคาเอาตังค์
แปดสิบ
กุ้งแปดสิบแค่ค่ะ หลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้วเนี่ย เราจะต้องทำอะไรกันต่อ
กินนมหวานเจ้าเด็ดเหมือนกันบางลำพู
มีใครบ้าง นี่อยู่ติดร้านสุกี้เลยเนี่ยร้านสุกี้อยู่นี่ นี่ก็ร้านขนมหวาน อร่อยจบครบที่เดียว ที่ที่จุดเด่นของร้านนี้เลยก็คือ นี่
ไม่มะพร้าวกะทิ วันนี้แอบบอกว่าได้มะพร้าวเยอะ
ต้องลุ้นนะเนาะแต่ว่าอร่อยจริงหากินยากด้วย ขอบคุณค่ะ
โอ๊ย
บรรยากาศดีมากเลย นั่งกินของหวานตรงสี่แยก
รถจะถอยตอนไหนก็ไม่รู้
อ่า ทีเด็ด อ่ะ อ่า
เป็นไง
อืม เกิน
ไม่ได้นะ บอกเลยอร่อยจัดอะ
ของอ้วน ชอบชอบ อันนี้ก็ รถวอนอย่าชนนะคะ อยู่ตรงสี่แยก
คำเดียวพอปะ
ค่ะ
เออนะ
อืม
เอาที่เหลือเขา
เวอร์มาก
อร่อย
เวอร์มากมาก
เอายูทูบเบอร์ไง
นี่ ตอนเย็นก็จะมีพี่จอนเนี่ยมาร้องเพลง
ไม่ใช่จอนพี่เคิร์ด
<laughs> พี่เคิร์ด
แต่เพลงแต่เพลงนี้เพลงจอน
ชอบมากเลย
ไปดีกว่า
ไปดีกว่า เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย